วิศวกรไฟฟ้าออกแบบ ทำงานอะไร นะครับพอผมจบ วิศวกรปั๊บเนี่ยผมก็ได้เข้าทำงานที่บริษัทวิศวกรที่ปรึกษาทางด้านออกแบบระบบไฟฟ้านะครับพอผมเข้าไปปั๊บก็พี่ที่บริษัทก็โยนแบบสถาปัตย์มาให้เลยเป็นแบบพิมพ์เขียวขนาด A1 บ้าง A0 บ้างก็โยนมามีแต่ แบบแปลนของอาคารนะครับผมก็ต้องมานั่งออกแบบเองว่าระบบไฟฟ้า ในตึกเนี่ยควรจะเป็นยังไง เริ่มต้นมันก็ต้องคำนวณโหลดก่อนว่าในอาคารเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรบ้างแล้วก็ อุปกรณ์ไฟฟ้าแต่ละอย่าง เช่นมีหลอดไฟ กี่หลอดแอร์กี่ตัว ปั๊มน้ำมีมอเตอร์กี่ตัวรวมโหลดทั้งหมดเลยว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งหมดในตึกเนี้ยที่จะมีเนี่ย รวมๆแล้วมีขนาดโหลดทั้งหมดกี่กิโลวัตต์หรือกี่ kVA พอรวมโหลดของทั้งตึกได้เสร็จแล้วเนี่ยค่อยมาออกแบบ ว่าต้องใช้หม้อแปลงไฟฟ้าขนาดกี่ kVA นะครับพอได้ขนาดหม้อแปลงเสร็จก็ ค่อยมา ออกแบบตู้ MDB หรือตู้เมนไฟฟ้าว่าควรจะมียังไงนะครับ พอออกแบบตู้เมนไฟฟ้าเสร็จก็ออกแบบแผงไฟฟ้าย่อยออกแบบวงจรไฟฟ้าแสงสว่างออกแบบวงจรเต้ารับออกแบบทุกอย่างระบบไฟฟ้าทั้งหมดในตึกเนี่ยทุกอย่างเราเป็นคนทำทั้งหมดตั้งแต่0จนถึง100นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เราก็จะรู้เรื่องทั้งหมดเลยว่าระบบไฟฟ้าของตึกตึกเนี่ยเป็นยังไง นะพอผมเข้าไปทำงานปั๊บปีแรกผมก็ได้ตึกมาละ5ตึกนะครับก็ออกแบบจากที่ไม่รู้เลยเนี่ย5ตึกออกแบบจนเสร็จ นะครับพอ ผมทำงานมา2ปีก็ออกแบบได้8ตึกพอออกแบบได้8ตึกปั๊บผมสามารถที่จะไปยื่นขอกวสามัญไฟฟ้าได้แล้ว นะครับก็ถือว่า ค่อนข้างเร็วอยู่สำหรับสมัยนั้นนะครับเพราะผมทำงานปีกว่า2ปีก็ผมสามารถยื่นขอกวไฟฟ้าสามัญแล้วก็ได้กวเรียบร้อย